นี่ก็ บ้านต้นไม้ นะบ้านต้นไม้2 ชั้น ตอนนี้ทาสีแล้วทาสีแล้ว กระต๊อบต้นไม้ เดี๋ยวก็วันปีใหม่ก็จะย้ายขึ้นไปนอน บนบ้านต้นไม้แล้วก็เอาห้องพระไปด้วย จัดห้องพระ กระสอบข้าวฮะ ซื้อมา45 โล ถุงหนึ่งนะ ก็เอามาเลี้ยงนก นะเอามาเลี้ยงนกนกกระจิบนกกระจอกเลี้ยงไก่ ไก่มีอยู่ตัวเดียว นะนกกางเขนก็มี นกพิราบกางเขนนกเอี้ยงเขาก็จะมากินกันอยู่ตรงนี้แหละ นี่คืออาหารหลักของนกที่บ้านนี้นะฮะ แล้วก็รังนก ก็นั่นแหละ อยู่บนไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ ก็เราก็ไม่ได้ไล่เขา ให้เขาอยู่ตามสบาย นะให้เขาอยู่ตามสบาย นี่นะไอ้โต้งเหลืออยู่ตัวเดียวเขาหนีตอนที่ว่าให้เขาไปหมดคอก ให้เขาไปหมดเล้าเลยก็เหลือตัวเดียวเขาหนีได้ที่จริงเหลือ2 ตัวแต่มาตายไปเมื่อปีที่แล้วตัวหนึ่งตัวนี้ก็อายุ5 ขวบแล้ว นะไม่เคยตีไม่เคยอุ้มไม่เคยจับ เลี้ยงแบบ ฟรีสไตล์ฮะฟรีสไตล์ นะฮะนกเอี้ยงมารอดูรอกินข้าว <laughs> รอให้ผมไปก่อน ก็ งานอดิเรกหรือว่างานประจำก็ไม่รู้ละเลี้ยงนก เลี้ยงปลา ทั้งปลาและนก เราก็ไม่ได้กินนะฮะเป็นบ่ออภัยทาน บ่ออภัยทานนะ นก ก็ซื้อข้าว มาเป็นกระสอบกระสอบละ 1,300 กว่า คือ45 โลนะข้าวหอม เลี้ยงด้วยข้าวหอมมะลินะ ฮะ แล้วปลาก็ กินเศษข้าวเศษอาหารแต่ไม่ใช่เศษอาหารนะข้าว ที่เหลือจาก เรารับทานแล้วข้าวสวยนะฮะก็เอาโยนให้ปลากิน แล้วก็ลำก็เลี้ยงปลาเล็กพวกปลากระซิวปลากระดี มีลำให้กิน เราเลี้ยงเอาบุญนะฮะไม่ได้เลี้ยงเอาบาป เราเลี้ยงเอาบุญ เพราะฉะนั้นใครที่ ช่วยค่าเน็ตผม หรือให้เป็นสินน้ำใจ ถ้าท่านก็มีส่วนร่วมในการ ให้ทานอาหารปลาและนกด้วยนะฮะ ท่านได้บุญแน่นอน ใครที่ทำกับผม ผมเป็นอาจารย์หวย ที่ให้เลข แต่ว่า เป็นอาจารย์ที่ ไม่ค่อยมีตังค์กับเขานะฮะไม่มีตังค์เยอะแต่มันก็ไม่จนนะฮะเดี๋ยวจะว่าแช่งตัวเองก็ตังค์ไม่เยอะเหมือนอาจารย์อื่นเขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำกัน ได้รายได้จาก YouTube บ้างอะไรบ้างเขาก็ได้ ค่าสมาชิกบ้าง แต่เราไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะไม่เป็นอย่างนั้น ทุกวันนี้ก็ ชักทุนเหมือนกันบางเดือนก็ชักเนื้อสำหรับค่าเน็ตค่าอะไร บางเดือนก็ชักนะบางเดือนก็ได้อย่างเมื่อวานนะเมื่อวานก็ น้องสุนทรก็ โอนมาให้500 บาท โอนมาให้500แต่ว่าน้องสุนทรถูก62ปกติ50 บาท <laughs> นะฮะได้50 บาทแต่น้องสุนทรนี่โอนมาให้ทุกวันนะ ทุกวันแต่ก่อนวันละ100แล้วมาขึ้นวันละ200เมื่อวานให้500เลย ก็ได้เยอะได้เยอะ <laughs> เมื่อวานเลขออกนี่นะฮะก็ไอหวยฮานอย หวยฮานอยวันที่25ให้6กับ3นะฮะโดยเฉพาะ กาชาดผมให้6กับ3ไป กาชาดให้6กับ3หวยออก635ข้างล่าง16ส่วนผมโดนกินนะเพราะผมเล่น3มันไม่ออก3ไม่ออก69 <laughs> ดันไปเอา3ดันไปเอา3ไม่ได้เอา6ถ้าเอา6ก็ยังได้96หน่อยหนึ่งแม่มันเจ็บปวด เจ็บปวดแต่ก็มาได้เลข2นะมาเลข2ที่ไอ้ปกติ ได้ออกกำลังกาย ได้ออกกำลังกาย ก็ หยุด คิดแล้วเมื่อวาน ไปเจ๊งลาว <laughs> ออกกำลังกาย6ไปมันออก9แม่6กระดกหัวมา9 3ตัวเลย99ฮะออกกำลังกาย6บนล่างไป120 เมตรรวมแล้ว240 เมตรไปกลับ ไปออก9989เลข4ตัวเลข อะไร4ตัวมา9ถ้า3ตัวมา8ตัวนึง ในสูตรก็มี9เหมือนกันนะแต่เราไม่ได้เอาไงเอา6กับ8เอา6กับ8เลยก็เลยไม่ได้ตังค์ ส่วน31นั้นเมื่อวานนะ31ออก พิเศษออก31นะ พิเศษออก31 31ก็ผมให้ไปทั้ง นี่นะ31แล้วก็อันนี้ก็13นี่นะ13ส่วน6ก็เหมือนกัน62อันนี้ให้ มี26นี่ฮะให้เบิ้ลไปให้ไป2อย่างเลย ก็มาทั้งคู่นะฮะมาทั้งคู่สังเกตนิดจะได้ตังค์ เมื่อวันซืนสังเกตหน่อยก็ได้ตังค์ ลงผิดไปตั้ง2อัน ก็เราไม่ได้มาเห็นเอาที่หลังเลยไอ้80 <laughs> เมื่อวันซืน นี่นะ ก็เมื่อวานก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็แมรี่คริสต์มาสมาหาอาจารย์หลายท่านผมก็ตอบไป อีกเครื่องหนึ่งนะอีกเครื่องหนึ่ง แล้วก็ ขอบคุณ น้องพิมพ์ชนกด้วยนะฮะที่ส่งมาให้ 2,000 บาท2 เดือนนี่ส่งมาให้ 4,000 แล้วบอกเอาไว้ทำทุนว่า ได้ทุนจริงๆอ่ะคราวที่แล้วส่งมาให้ 2,000 ผมก็ไปถูก21ซะ 2,000 กัน <laughs> ใบหนึ่ง <laughs> ได้ 2,000 ได้กำไรหน่อย แต่งวดนี้ต้องใส่จะโดนเยอะผมจะ ลางสังหรณ์นะเพราะเมื่อวาน บูชาพระ มาองค์หนึ่งก็หน้าตัก5 นิ้ว7 นิ้วฮะ ก็ อะไรอ่ะเขาเรียกสมเด็จองค์ปฐมอ่ะ ที่ผมเอาออกจากวัดท่าซุงมาสีทองนะ2 องค์มีเม็ดพระธาตุขึ้น เต็มองค์เลยฮะทั้ง2 องค์เลย นะฮะเดี๋ยวว่าจะแกะไปหา พระอบตลับพระอบมาแกะแล้วใส่ตลับพระอบไว้ เป็นเม็ดพระธาตุ ก็แคปไว้นะฮะนี่คือวันนี้นะฮะฮานอยวันนี้วันที่อะไรไม่ใช่ อีกใบหนึ่งแหมหลงละเริง สมัยก่อนก็เรียกหลงละเริง ใครที่คิดผิดไปทางผิดก็ว่าหลงละเริง นี่นะฮะ สำหรับวันที่26คือวันนี้ก็วิ่ง1กับ6เฉพาะกิจกาชาดพิเศษแล้วก็ วิ่ง7กับ9ก็ปกติกับ VIP แต่บางทีมันสลับหน่อยกันนะเบิ้ล8นะฮะวันนี้เบิ้ล8ก็เอาไปลองคิดดูเอาแล้วกัน8และที่ขาดไม่ได้ก็ คือ6นะฮะ6แต่อาจจะมาปกติ <coughs> เน้นไปที่1กับ8นะฮะ1กับ8ก็ เอาไปหาค่ากับข้าวกันแล้วก็แคปไว้ นะแคปไว้นะฮะแคปไว้ตอนนี้ก็ บ้านเกือบจะเสร็จแล้วทาสีแล้ว บ้าน แล้วก็จะย้ายไปเพราะว่าจะต้องเอาหน้าบ้านไป ตะวันออกเฉียงใต้ไปรับลมเขาเรียกลมอะไรลมใต้อะ ลมตะเภาอ่ะ เขาบอกโชคลาภมันจะมากับลมเราก็จะทำตามเขา เพราะว่าทุกวันนี้หันไปถึงภาค เหนือ ฮะแต่มันมีเล้าไก่บังอยู่ก็เลยจะเปลี่ยนแปลง บ้านหน่อยลงทุนหน่อย ก็หลังนี้ก็ไม่เท่าไหร่ จะเสร็จแล้วทาสีแล้วเดี๋ยวก็ ไปมอบอีกนิดใช้ได้เลย นี่ก็คือ หวยรัฐบาลนะจะมาเน้นย้ำ นะเน้นย้ำล่าง ขอให้ติด9ติด0ไว้ก็แล้วกัน ขอให้ติด9ติด0ไว้นะ เลข มันอยู่นี่แหละ59 49 06 09ก็มีอยู่แค่นี้ฮะเน้นก็0กับ9ท่านก็คิดดูเอาท่านชอบตัวไหนใส่เข้าไปเลย นะฮะใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็ ชุด3ตัวบนนะชุด3ตัวบนมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ1 2 3 3ชุดแล้วก็เพิ่มไปอีกชุดหนึ่งก็840นะ840 3 1 2 3 4 4ชุดพอแล้ว4ชุดนี่ ไม่เท่าไหร่ฮะเสียก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าได้ได้เยอะ นะฮะเสียไม่เท่าไหร่แต่ได้ได้เยอะ ไม่เหมือนกับไอ้เขาเรียกอะไรหางว่าวอะ หางว่าวอะไม่ใช่ว่าว จุฬานะปลากระเป้าอะไรเนี่ย <laughs> หางมันยาวหน่อยว่าวงู <laughs> ว่าวงูหางยาวหน่อย ก็สองตัวละไอ้สองตัวบนก็ผมชอบนะผมชอบก็คือ47นะฮะ47ชอบ47กับ70สองอย่างนี้แหละ ที่ชอบนะแต่ท่านจะเอา3อย่างก็ได้40 70แล้วก็47 4กับ7เน้นไปที่ ชอบ เดี๋ยว <laughs> 4มันเบิ้ลนะ ชอบเลข4มากกว่าเอา4ไปเพราะว่า4ในสูตรนั้นมันเบิ้ลอยู่ ยังไง47 40ต้องมองต้องมีให้เห็นนะต้องมีให้เห็นก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเพราะของพวกนี้มันดวงใครดวงมัน นะฮะบางคนก็โดนเยอะบางคนก็โดนน้อยอย่างที่ ไออำเภอบ้านไร่ จังหวัด อุทัยนะ เลือกถูกงวดที่แล้วอ่ะ ข้างล่างเรื่องข้างล่างนะเลือก2ข้างบนเลือก6 <laughs> เลือกถูกตัวเลย นะฮะ เนี่ย ข้างล่างเลือก2ไม่เลือก4นะข้างบน0 9 6เลือก6ก็ ข่าวว่าวิ่งนะฮะ ก็ได้มา ครึ่งหมื่น ส่วนไอ้ถูก2ตัว3ตัวหรือเปล่านี่เราไม่รู้อ่ะ <laughs> เราไม่รู้ <laughs> ก็ยังดีที่ว่า คิดถึงอาจารย์ซึ่งผมก็โอนมาให้1,000ค่าฝีมือของอาจารย์โอนมาให้1,000ก็ขอบคุณนะขอบคุณไม่รู้จักชื่อเราไม่เคยเห็นกันด้วย ส่วนตุ๊กเล็กนั้น ที่หายไปไม่ได้ไปไหนเราไปเที่ยวเมืองจีนโอ้โหเราก็คิดถึงแทบตาย ไปเอ๊ะหายไปไหนจะส่งไปก็ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าเพราะอะไร เรารู้ว่า2คนพอ <laughs> ไม่กล้าผมไม่กล้าส่งไปลอยๆก็เลย หายไปแล้วก็เฉยไว้ ไม่เคยเห็นหน้ากันแต่ว่าก็ไปเที่ยวกันสบายไปเลยเพิ่งแจ้งมาวันนี้ว่าไปเที่ยวจีนมา ก็ เดินทางปลอดภัยก็ดีใจด้วยนะ วันนี้กลับมาบ้านแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะ หันหลีหันขวางมาลงฮานอยกันอีกก็สนุกดีเหมือนกัน นะฮะ ก็ฝากถึงเจ๊ตุ๊กเล็กด้วยว่าผมไม่เคยลืมนะไม่เคยลืมแต่ว่า เรารู้ๆกันอยู่ <laughs> ถ้าเจ๊ตุ๊กไม่ไลน์มาขอผมก็ไม่สามารถที่จะส่งไปให้ เพราะว่าบางทีมันเป็นเขาเรียก <coughs> อะไรล่ะ มันจะทำให้ ครอบครัว นั่นได้ก็เลยไม่กล้านะเราเอาทางที่สบายใจของเราดีกว่า คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิง หวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ วันนี้ กาชาดนะฮะกาชาดใครได้ดูก็ จำไว้นะฮะ1กับ7 1กับ7นะฮะกาชาด เอาไปลองดูกันว่าจะจริงไหมเมื่อวานผมให้กาชาด3กับ6 3กับ6ไปโดนกันเยอะแต่บางที่อย่างที่อุดร <laughs> อั้น <laughs> แล้วก็ไปเลยไปใส่ไอ้นั่นก็เลยเสียแต่มาได้26คืนได้26คืนแล้วก็38ก็ได้คืนเยอะได้38เยอะคลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับอ้อดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ